หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แม่ตา ตาอีกข้างก็น้ำตาไหล ก็อยู่นี่ก็อยู่อีกสี่ครอบครัวนะคะแม่สี่ครอบครัวค่ะ ค่ะไปเล่นหญ้าหญ้าคุณหมอ นอนไปนอนหน่อยนอนเกือกหญ้าคุณหมอเลยนี่ คุณหมอว่าเกี่ยวไปให้วัวกิน <laughs> อืมอืมอืมค่ะ อ่ะเออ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 วิ่ง อืม ลมดี อืมเสียงแหบเสียงแห้งเลย อ่ะเสียงแหบเสียงแห้งเลย ตอนนี้คุณหมอให้ได้ให้ติดกันนะคะแม่ ห่างกันเลย ให้อยู่คนละที่เลยนะคะแม่อยู่คนละที่กัน เวลาเอามาอ่ารัก เอามาใส่น้ำเกลือก็เออมาริสาก็จะไปช่วยหมอทำความสะอาดอยู่นะคะแม่ ล้างยาฆ่าเชื้อในโรงโรงช้างเลย เชือกที่มาเมื่อคืนนะน้องน้องพันยักษ์นะคะแม่น้องยักษ์ โอ้โหเน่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  <laughs> วายอยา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  อยา อยาสิ เอ๊ะ อาจจะวิ่งมา <laughs> นี่นี่อยู่ขาอยู่อยู่ขา วิ่งไปหาแม่แล้วก็ไม่ได้เข้าใกล้นะคะแม่ไม่ได้เข้าใกล้ ก็จะยืนออกห่างๆนะคะ ยืนดูอยู่แต่ว่าห่างนะคะแม่ ไม่ได้สัมผัส เพราะว่าควานอยู่นู่นเขาก็ไม่ได้สัมผัส อ่า น้องมะลิสานะคะก็ยืนดูห่างๆนะคะแม่ ยืนอยู่ห่างๆต่างคนก็ต่างไม่ได้สัมผัสกันนะคะ ไม่ว่าช้างไม่ว่าคนนะคะแม่เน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 ่ <laughs> อาจจะวิ่งมาทำไมเออ อ่าจะวิ่งมาชนจะได้เอออืม ต้องหายแล้ว เน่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 เพราะว่าจะวิ่งวิ่งเตลิดนะจะมาหาคุณยายนะคะคุณยายก็จะนั่ง มาริสาเล่นกลอง <laughs> วิ่งหาง ชี้เลยค่ะใช่นะคะแม่ สุนเลยลูก ถ้าวิ่งมาถ้าเราไม่ไม่อ่าถ้าแม่คุณยายไม่รู้ก็จะจะชนคุณยายเลยนะคะแม่เบรกไม่ทันนะคะ เราเล่นตามภาษาเด็กนะคะแม่ตามภาษาเด็ก